วันนี้จะไปปลูกข้าวโพดค่ะ ถึงไร่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาช่วยกันนะคะ
เป็นพระเอกอีกอะ คนเฒ่าคนแก่ ถ้าว่าเอาสุกกันนี่ก็ พระจุกเอาจองออก
สวนสวย
อันนี้นี่มีดอกนะคะ เห็นไหมคะ มีดอกไม้ อันนี้แกบอกว่ามันกันไอเขาเรียกหินลิ้นอะไรสักอย่างหิน
ตัวลิ้น ตัวหินตัวลิ้น
ค่ะ มันกันได้ไง เพราะว่า ค่ะหินใช่ไหมหินนะ
หินผมไม่หูอย่างนี้เนาะ
หิน ไม่รู้ อันนี้แปลเองนะคะหิน คือมันกัดเต็มหน้าเลยนะมันเต็มหน้าเลยเนี่ยป้าเขาบอกว่าเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวลิ้นตัวลิ้น
ใส่ได้ ใส่แล้วมันกลัว
ค่ะอย่างตัวยุงอ่ะ
วันนี้มีหน้าที่หว่านปุ๋ยนะคะ มาดูแลกันนะคะปลูกข้าวโพดกันนะคะ
อันนี้หว่านปุ๋ยนะคะ
นี่รองพื้นก่อนลงเม็ดค่ะ พอแดดเริ่มแรงนะคะ ทุกคนก็จะกางจ้อง อันนี้กาแฟนะคะนี่ช่วงพักก็จะกิน <laughs> วันนี้พี่ก็เอากาแฟมาให้ <laughs> ลองชิม อร่อยอ่ะ กินจะหมดแล้ว
สองคนก่อน
ถ่ายเขียดลูกบ่ ถ่ายลูกเขียดบ่
นี่รถน้ำไหม น้ำ น้ำ
จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
เดินขึ้นแล้วก็เดินลง เดินขึ้นแล้วก็เดินลง
เออ
ไผไปหัว
เป็นไร ลืมร่มมั้ง เออ ฟังเสียงไง
ถ้าว่าคิงลวกไปตั้งนานนี่ อยากของเยอะนาทีก็บอกนะฮะ เอาเมียก็ได้แล้ว <laughs> ลงมาหลุมไปเลย ลงมาหลุมนะ ว่าคิงลวกไปตั้ง